กันอีกหนึ่งเรื่องมาขอเตือนภัยกันหน่อยนะคะกำลังจะแต่งงานไหมคะ
ครับ
ยังค่ะหาคู่ก่อนเนาะ <laughs>
ยังอ่า อ่าแต่ว่าก่อนที่จะไปแต่งงานมาเตือนภัยกันก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังหาช่างภาพงานแต่งงานเป็นวันเดียวครั้งเดียวในชีวิตหลายคนก็อยากจะเก็บภาพความประทับใจไม่ว่าจะเป็นช่วงของพรีเวดดิ้งหรือว่างานจริงๆตอนนี้มีบุคคลบุคคลหนึ่งที่เป็นช่างภาพชื่อว่านายกุ๊กเนี่ยนะคะกลุ่มผู้เสียหายเขาไปแจ้งความที่กองปราบค่ะบอกว่านายกุ๊กช่างภาพชื่อดังในวงการพรีเวดดิ้งคนนี้เนี่ยแหละนะมีพฤติกรรมในการหลอกหลากหลายรูปแบบเลยค่ะรูปแบบแรกพี่แป้งพี่เดียวก็
ค่ะ
ครับ
คือว่ามีเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจอยากจะเปิดร้านทำ wedding studio นายกุ๊กก็รวบรวมเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะมาเพื่อนๆเป็นคนลงเงินลงทุนแต่นายกุ๊กนั้นเป็นคนบริหารจัดการแล้วก็เป็นช่างภาพหลักแต่
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วอะค่ะพอเริ่มที่จะดำเนินการสร้างร้านขึ้นมาเวลาที่ลูกค้ามาติดต่อร้านปกติแล้วเราก็จะต้องติดต่อทาง ไลน์ แอดของร้านโดยตรงหรือว่า Facebook ของร้านโดยตรงแต่ปรากฏว่าในกุ๊กคนนี้นะคะเป็นแอดมินด้วยก็ดึงลูกค้าเหล่านี้แหละค่ะที่ติดต่อกับทางร้านมามาติดต่อกับตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคลของตัวเองด้วยหลังจากนั้นพอลูกค้าเนี่ยก็โอนเงินมัดจำไปแล้วปรากฏว่าไม่ไปถ่ายภาพให้
อืม
อืม ๆ ๆ
หรือว่าบางส่วนไปถ่ายภาพแต่ไม่ให้ไฟล์ภาพเขาแบบนี้ค่ะหลายคนบอกว่าเสียหายนะคะเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตนะแล้วก็ต้องการภาพสวยๆนะคะส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะเป็นกลุ่มอย่างที่บอกไปว่าเป็นกลุ่มลูกค้าลูกค้าก็จะมีสองกลุ่มด้วยกันก็จะเป็นคนที่ติดต่อมาให้นายกุ๊กเนี่ยถ่ายภาพโอนเงินมัดจำไปแล้วแต่นายกุ๊กไม่ไปถ่ายภาพ
ครับ
อา
กับโอนเงินไปแล้วนายกุ๊กไปถ่ายภาพจริงแต่ไม่ส่งไฟล์ภาพให้
อืม
ส่วนกลุ่มที่สามนะคะกลุ่มนี้จะเป็นอุปกรณ์คนที่มีอุปกรณ์ทั้งอุปกรณ์กล้องแล้วก็เลนส์เวลาถ่ายภาพเนี่ยถ้าอยากได้ภาพสวยๆเราก็จะต้องเปลี่ยนเลนส์หลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะช่าง
อื ม ๆ
ค่ะ
ภาพนี่พี่เดียวก็
ๆเลนส์ห้าสิบหนึ่งจุดสี่
เล่นเล่นกล้องเหมือนกัน
เจ็ดสิบ สองร้อย เลนส์วายเลย
ใช่เพื่อเพิ่มความสวยงามเพิ่มมิติในภาพถ่ายนะคะปรากฏว่าในกุ๊กเนี่ยก็ไปติดต่อขอเช่าเลนส์จากคนที่เปิดให้เช่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าบริษัทแต่ปรากฏว่าเวลาที่ติดต่อไปอะค่ะโอนเงินไปเป็นค่ามัดจำค่าเช่าพอได้กล้องได้เลนส์ไปแล้วสุดท้ายหายไปเลยอะค่ะเอากล้องเอาเลนส์หายไปเลยนะคะติดต่อไม่ได้แล้วเวลาที่จะมาติดต่อเนี่ยก็บ่ายเบี่ยงไม่ส่งของคืนให้หรือบางส่วนหนักไปกว่านั้นก็คือว่าไปพบว่าในกุ๊กเนี่ยเอาอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์เลนส์ของผู้เสียหายไปจำนำอยู่ร้านรับจำนำอะค่ะ
ครับ อืม อืม โอ้โฮ
ทำให้ผู้เสียหายเขาก็ต้องไปไถ่เอาเงินส่วนตัวนี่แหละไปไถ่คืนมาส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มนี้เป็นคนไว้ใจคนใกล้ตัวของนายกุ๊กนะคะก็คือว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมสายงานอาชีพช่างภาพด้วยกันนี่แหละปรากฏว่าก็รู้จักกันอาจจะเคยเห็นผลงานกันแล้วก็เลยชักชวนมาเป็นหนึ่งใน เจ้าหน้าที่แล้วก็
เป็นแอดมินใช่ไหมอืม
ทีมช่างภาพใช่ทีมแอดมินแล้วก็ทีมช่างภาพใน Wedding Studio แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วพอมาทำงานด้วยนายกุ๊กไม่จ่ายเงินให้นะคะ เจ้าของร้านจ่ายเงินมาให้นายกุ๊ก แต่นายกุ๊กไม่ส่งต่อให้กับทีมอีกทีหนึ่ง ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
อ้าว
สี่ กลุ่มด้วยกันมูลค่าความเสียหายเรื่องนี้นะคะ
อืม
รวมๆแล้วเบื้องต้นนะคะ สี่ ล้านบาท แล้วก็เชื่อว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคนเลยค่ะที่ มีความเสียหายจากนายกุ๊กเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพเอง หรือว่าเป็นเพื่อนๆด้วยกันในวงการช่างภาพนี่แหละค่ะอืม
อืม
อืม
นี่มีคนกลางเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ชื่อคุณปลาใช่ไหม
ใช่
เอ่อคุณปลานี่รู้จักเขามาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่
แล้วก็เห็นว่าเขามีครอบครัวอะไรติดตามผลงานมาตลอดสุดท้ายก็ดีลกันพูดคุยกันตกลงทำธุรกิจร่วมกันเพราะเห็นโอกาสอยู่เนาะ
ค่ะ
ช่างภาพเนี่ยคือบางทีเนี่ยถ้าได้คนที่จะว่าจ้างติดนะ อ่าคนที่แต่งงานบางทีก็จะดูผลงานช่างภาพแต่ละคนใช่ไหมว่าฝีมือฝีมือเป็นยังไงยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นวงการสาย
ใช่
wedding อ่ะ
อา
ก็ต้องเลือกเป็นพิเศษหน่อยไอ้คนเนี้ยถ่ายมา feel อย่างเงี้ย
ใช่ Mood and Tone สวย ภาพสีใส
เออ
แต่ก็ไปเห็นภาพเขาจริงๆนะ ก็สวยจริงๆ
อืม ฮะแล้วก็เลยอ้าวอย่างนี้ละกันคุยกันเพราะรู้จักกันมานานอยู่แล้วนั้นทำธุรกิจร่วมกัน
อืม
ดูเหมือนว่า ทางผู้ก่อเหตุก็คือในกุ๊กเนี่ยจะมีส่วนแบ่งให้ใช่ไหมฮะแต่ผลปรากฏว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีให้ในเบื้องต้น
ค่ะ
หลังๆมามีอะไรมีการ เอาลูกค้าไปคุยส่วนตัว
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกัน
อื
ใช่แล้วก็มาโป๊แตกเพราะว่าลูกค้าค่ะทักเพจใหญ่ของร้านมา
ม
ครับ
ว่าเนี่ยเอ่อโอนเงินมัดจำให้กับทางร้านไปแล้ว แล้วไหนล่ะในกุ๊กอะไม่เห็นมาถ่ายรูปให้เลย แล้วทางร้านเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง ซึ่งทางร้านเขาก็ชี้แจงนะคะ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของทางร้านด้วยที่มีผู้ติดตามประมาณ สามพัน คน
อืม
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายกุ๊กแล้วนะ แล้วหลังจากนี้ถ้าอยากจะรวบรวมผู้เสียหายติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณปลาที่เป็นเจ้าของร้านเวดดิ้งเนี่ยแหละ เดี๋ยวเขาจะรวบรวมผู้เสียหายแล้วเดี๋ยวจะไปจาก เอ่อ ไปที่กองปราบอีกครั้งหนึ่ง
อืมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าหากทั้งเรื่องของด้านกฎหมายต้องแยกเป็นหลายคดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากเป็นเคสของร้านเช่าเลนส์แล้วปรากฏว่าเช่าไปแล้วไม่เอามาคืน คือกล้องหายไปเนี่ยเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรท่านชี้แจงแบบนั้น ส่วนเรื่องของการทำสัญญากันก็ต้องไปดูเจตนาเหมือนกันว่าเขาขายแพ่งหรือว่าอาญา แต่ว่าเรื่องของการที่บอกว่าจะร่วมลงทุนหุ้นกันเนี่ย
อืม
อืม
เออแล้วก็ไปเชิดลูกค้าเขาเนี่ย
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ร้ายแรงเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะไม่ได้เข้าสคบเหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าไม่ใช่คดีผู้บริโภคด้วย
ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ยคดีมันกระจัดกระจายอ่ะพี่แป้งพี่เดียว เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยหลังจากที่กองปราบไม่ได้รับเรื่อง เพราะว่ามูลค่าความเสียหายไม่เข้ากับทางกองปราบ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องกระจายไปตามสน.ในท้องที่ต่างๆ
อืม
แล้วเวลากระจายแบบนี้ค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมผู้เสียหายได้
จำนวนมันก็เลยน้อย
ฮะ
ถูกต้อง
คดีมันก็เลยดูเล็กอืมแต่
อืม
อืม
ความจริงอะผู้เสียหายเยอะมูลค่ามันเยอะ
อืมก็เดี๋ยวเขาไปลวง เอ่อช่างภาพที่มีฝีไม้ฝีมือในการตกแต่งภาพ
ค่ะ
ยกคอมไปถึงที่บ้าน
อืม
นะแล้วก็ชักชวนให้มาร่วมกันก็เหมือนเอาแอบอ้างให้แอดมินคนหนึ่งเนี่ยมาชนกับคุณปลาซึ่งเป็นคนลงทุนให้ได้สามล้านกว่าบาทใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คุณปลาก็เห็นแล้วอ้าวมีทีมงานคนนี้ก็น่าเชื่อถือฝีไม้ฝีมือดีก็เห็นลู่ทางไม่พอไปลวงช่างภาพอีกคนหนึ่งช่างภาพปกติเนี่ยอย่างน้องมีมีแฟนไหม
อา มีแฟนค่ะเป็นช่างภาพเหมือนกัน
พี่ เอ้า
เออ
พี่เสือพี่เสือพี่เสือนี่คือถ่ายภาพให้ผมกับน้องแป้งมาก่อนฝีมือดีมาก
อา <chuckles> ค่ะ
อืม
นะคนไหนที่แบบเนี้ยอย่างลูกค้าเนี่ยเขาชื่นชอบก็จะแบบวิคนเนี้ยฝีมือดี่ก็อยากได้
ใช
ค่ะ
ก็ในวงการเนี่ยพี่เสือเขาใจดีไหมบางทีให้ยืมของบ้าง
มี
เห็นไหม
มีนะ แล้วก็บางทีก็ไปยืมเพื่อนด้วยเหมือนกันอืม
เออคือสามารถยืมได้เขาจะใจดี
เขาใช้การเชื่อใจกัน
เออเอาไปเลยแต่มีคนนึงที่บอกว่าให้ให้ยืมไปยืมบ่อยมากจนกระทั่งว่าเออเดี๋ยวมาเช่ากับพี่ดีกว่าไหม
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็โดนเชิดไปนั่นนะเป็นแสน
ใช่
แม้แต่ว่าคนเช่าก็ใจดีอีกให้เช่าสิเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม ลูกค้ารายแรกในชีวิต <chuckles>
โอ้โหก็เสียหายแสนกว่าบาท
ถูกต้อง
อืมเข้าข่ายยักยอก
เพราะอุปกรณ์แพงเนาะ
อืม
อุปกรณ์แพงมากนะครับทั้งกล้องทั้งเลนส์เนี่ยกล้องตัวนี้ก็เป็นแสนละเกือบแสนอะไรเงี้ยบางรุ่นนะเลนส์อีกต่างหากอะ
ใช่ ค่ะ
เลนส์ก็หลายหมื่นละเลนส์ดีๆก็เป็นแสนเหมือนกันอย่างนี้นะ
อืม
อุ้ยหลายกลุ่มจริงๆเออ
อืม พี่กุ๊กเนาะต้องออกมาเนาะคดีที่ว่าอาจจะเป็นคดีแบบใหญ่ๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นเล็กได้ อาจจะเป็นการเจรจากันเนาะ
ครับ
เพราะตอนนี้ผู้เสียหายจุดยืนก็คือขอกล้องคืนขอเงิน
ครับ
ใช่
คืนเนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องนี้ครับ